หรือยังไง
ดีใจค่ะได้รถคืน
ข้างหลัง อ๋อคันนู่นนู่นข้างหลังหลังสุด
มาแล้ว สารวัตรชี้ใหม่ <laughs> จะได้รู้ว่าคนไหน ตอนนี้แวบ เข้าไปแล้ว
ก็ถนนได้ ได้หายไปจากกล้องเลย
เออเนี่ยอะไรละจราจรไป
เอาใหม่อีกทีไหม
ล็อกรอไว้ไป
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
จราจรมาช่วยเรา
จราจรมาล็อกล้อแล้ว
จราจรช่วยล็อกไว้รถมันไป
จราจรได้ล็อกล้อบ่
ล็อกบ่บ่บ่ล็อกไม่เขียนใบสั่ง
เขียนใบสั่งแปะไว้มันมันเห็นใบสั่งมันก็เลยไม่เอา
ไปก่อน
นี่ชุดรถ ใส่รถเครื่องนี้พี่เอารถ
ก็แปลว่ามันอยู่ตรงข้ามภูรินจิว แปะแล้วแปะแล้ว
ดูให้มีอะไรหายเปิดดู อ๋อมันเดี๋ยวมันเอายาบ้าซ่อนไว้เปิด
หายไปกี่วันแล้วครับ
เพิ่งหายหายเมื่อคืนนี้ค่ะพอดีว่าเอาผ้าไปซักตอนหกโมง ก็เลย รู้ตัวอีกทีก็ ตอนสี่ทุ่มนะเห็นเห็นรถจอดอยู่แต่ว่าพอออกไปกิน ชาบูตีน้อยกลับมาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไม่เห็นรถแล้ว
อ๋อ คนร้ายเป็นที่ไหนที่ไหน อ๋อเราก็เลยได้ภาพภาพคนร้าย
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับก็ออกบังคับใช้กฎหมายนะครับในเขตเทศบาลนะครับในผู้ที่จอดฝ่าฝืนกฎหมายนะครับตามนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับก็คันนี้นะครับก็ได้จอดขาวแดงนะครับก็เจ้าหน้าที่ได้ทำการล็อกล้อไว้ แล้วก็จังหวะเป็นจังหวะดีที่ ญาติเขามาเห็นพอดีนะครับแล้วก็เลยโทรแจ้งก็เลย ก็เลยได้ได้รถคืนครับผม
ต้องขอบคุณ เจ้าหน้าที่จราจรนะคะ
ครับผม
ที่ช่วย ให้ได้รถคืน
ครับ
ลองนี้เสียค่าปรับไหมครับสารวัตร
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือว่ากล่าวตักเตือนให้คุณผู้หญิงนะครับเนาะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนจอดนะครับเนาะครับผมก็ได้ทำการว่ากล่าวตักเตือนเรียบร้อยครับผม
ค่ะได้รถคืน เพราะว่ารถคันนี้อยู่อยู่ด้วยกันมาหลายปีค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ค่ะผ่อนหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบแปด <laughs> ถือว่าเป็นรถคันแรกเลยค่ะ ก็ลำบากค่ะ ต้องเสียเงินออกรถมาอีก เพราะว่าคันนี้ก็ถึงจะนานแต่ว่าเราก็ขี่ดีแบบทำมาหากินแบบทำงานอะไรได้สะดวกค่ะ
อืม
ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะได้คืนเพราะว่ารถมันก็รุ่นเก่าแล้วก็คิดว่าเขาต้องเอาไปแบ่งชิ้นส่วนแบบเอาไปขายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ อยากบอกคนร้ายว่าอ่าอย่าทำมาหากินแบบนี้นะคะ คนคนที่เขาแบบตั้งใจหาเงินซื้อมาด้วยตัวเองน่ะเขาก็รักรถของเขาค่ะ ถ้าคุณเอาของเขาไปในกรณีที่เขาไม่มีเงินซื้อใหม่ แล้วเขาจะใช้ภาชนะอะไรทำมาหากินเดินทางไปทำงาน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ